rollingpony
เอ้ยตรงนี้มีคนมีคนอันตรายอยู่
โจรมีโจรโจรป่า
One player is allowed to pick up the bucket ไอ้แจ็คมึงคนเดียวเลย
โอเคทุกคนห้ามจับแก้วนะ
โอเคค่ะ
สไประวังโดนขังนะ
เฮ้ยมึงตันว่ะไปไม่ได้
ไม่หรอก็มันคือไม้นี่นะ
ทุกคน ทุกคนอย่ายุ่งกับแก้วพี่
โอ้ยคนป่าไอคนป่าไอคนป่าออกไปชิว
แก้วของพี่ใครอย่าแตะ
<laughs>
พี่โบเราฆ่าคนป่าไหม
ฆ่าฆ่าเลยน้องน้องเดี๋ยวมันจะมาขโมยของเรา
เนี่ยพี่โบคนละตัว
เออน้องน้องน้องวิ่งไปตรงนั้นน่ะเดี๋ยวพี่แป๊บหินหินมันไม่
ป้าบ
โบะโบะทุกคนมีโบะอยู่ข้างบนโบะมาทุบหน่อย
พอ ของไม้หน่อยอันหนึ่งอ่ะ
สปายต้องมาตัดไม้ก่อนครับเอ้ยไปไม่ได้ว่ะต้องรอให้รถไฟไปก่อนอ่ะโบ
พี่หมูของอ่าตายแล้วตายแล้ว
ไปไม่ได้ โบตีอ้อมขวาก็ได้นะหรือ
นะ
ใครจะเร็วกว่ากัน
ไม่มีวัตถุดิบเลยสปายจัดการหน่อย
นี่ไงหนูตัดอยู่หนูตัดอยู่
โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้อะ โอเคเรียบร้อยได้โบละ
นี่จุด save นี่นา
ตีอูดให้หน่อย
ทำไมไปใกล้อูฐจังไปตีโค้งสักไกลเชีย
เถอะ ไปไม่ได้เนี่ย
นี่มาเอามาข้างบนค่ะพี่แจ๊ค
ใส่ละใส่ละ
รดน้ำอ่ะรดน้ำอ่ะเดี๋ยวไฟไฟจะไหม้
แจ็คไฟไหม้แล้วพี่แจ็คไหม้
เออ
ไม่
แล้ว
มันไปไม่ได้เดี๋ยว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 
แล้วไม่แล้ว
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่แล้วไม่ไม
ไปไม่ได้วะ
่
นะพี่แจ็คพี่แจ็คเดิน
ติดต้นไม้
หนูตัดไม่หมดแล้ว
เออ
<laughs>
โอ้โห
ตีอูดให้หน่อยตีอูดให้หน่อย
ไปไม่ได้โอ้โห
ไล่ฆ่าอูกัน
มันจะเริ่มยากแล้วตอนนี้เริ่มไม่ชิลแล้ว ทุกคนอย่ายุ่งกับแก้วพี่นะ
แก้วของข้า
<laughs> เดี๋ยวอยากลองระเบิดจังเลย มาตรงไหนดีวะ ทุกคนอย่ามาตรงนี้นะ
อ้า
ไม่โดนนกเว้ยเพื่อจะโดนนก
มันมันเฉพาะหินที่ตีได้กับต้นไม้ที่ตีได้
มัน
เออลองระเบิดเอวัวดูก็อาจจะดีนะ
เซฟ
โอเค ไม่มีใครมายุ่งกับแก้วพี่ดีมาก
อ้าว
สี่โบล เออผีก็ดี
ผีมันไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้เดินทะลุมันทะลุได้ปกติเวลาแบบเราถ้าเราติดอยู่แบบอันไหนเราก็เดินทะลุไอ้ช่องเนี่ยไปเลยอ้าว
อ้าว
อ้าว <laughs> สาธิตไม่ได้เลยเนี่ย
ทำไมพี่โบ๊ทไม่ทะลุอ่ะ
เอาไว้แบบยามฉุกเฉินแบบว่าถ้าเราโดนล้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังเหลืออีกสองอ่ะ
เกตน้ำก็ได้พี่เผื่อมันจะมีด่านแบบนั้นอีกอะ
เยยังอยู่ในทะเลทรายอยู่นะ
ตัวหนูอยู่ไหนตัวหนูอยู่ไหนตัวหนูอยู่ไหน
หินต้องการหิน
อ้า
ภารกิจคือ
ทุกคนต้องมาขุดหิน
มาขอมาขอมาขุดหินมั้งขอขุดหิน มั้ง
โอ้ขุดหิน
เออผัดกันขุดหินคนละทะเลนะ
ขอขุดหิน ขอขุดหิน
เอ้ยอย่าเบียด
หน่อย
ใครจะขุดหินไหมเดี๋ยวเดี๋ยวโบขุดให้มันมีหินพอก่อนแล้วค่อยมา
โอเคพี่รอรอต่อคิวละ
พี่โบขุด ขุดให้ถึงต้นไม้ให้หนูด้วย
อ่าพี่แจ็คอ่ะ
อ่าโอเคเฮ้ยทำไมมันขุดเร็วจังเลยหินเหมือนขุดหินมันเร็วกว่าตัดต้นไม้นะ
โบขอขุดมั่ง
เอาขุดขุดเอาขุดขุดจ้ะต่อไปจ้ะ
<laughs> ต่อไปอย่าลืม
ขุดอันเดียวพอพอแล้วอย่าขุดเยอะ
ข้างบน
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
แผ่นไม้เสร็จแล้วแผ่นไม้เสร็จแล้วพี่โบเดี๋ยวหนูก่อนแป๊บนึง
น้องสปายขุด
เอาตรงนี้หนูเอาตรงนี้
ขุดให้มันแตกสักหินก่อนนะเดี๋ยว
เอา
โอเคครบแล้วธุรกิจเสร็จเรียบร้อยทุกคนอย่าลืมโบล
ขอของพี่คืน
พี
ทุกคนเห็นโบลไหม
ขอขอ่ง
พี่โบ
โบทอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ไม่มีโบลกันเหรอ ไม่ได้ต้องมีโบล
โอ้ยมีฝุ่นควัน
นี่นะโบนี่อยู่นู่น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 โบทอยู่นู่น
พีเอ็มสองจุดห้าพี
โอเค
เอ็ม สองจุดห้า
มันต้องระเบิดอ่ะพี่แจ็คพอทางนี้ได้แล้วก็
เอาไม้เอาไม้อ้อมไป
เออโอเคโอเค
พี เอ็ม สองจุดห้า
ทันได้มองค่ะ
วุ่นวายจัด แต่พี่ขอลองทด
อันหนูขุดหินก็ได้
อันน้องน้องคนทีนะพี่ไปตัดอันนั้นน้องวางวาง
เอ้า
เดี๋ยวทุกเอ่อเอ้ยระวังระวังระวังอุ้ยโห
อ้า
ระเบิดดีกันเนี่ย
อุ้ยดีนะดีนะหนูกับพี่โบทะเลาะกันอยู่
โอเค มันได้วัตถุดิบอยู่นิดหน่อย
โอ๊ยปวดท้อง
หนูแต่เดินไปตรงไหน
ได้โบเรียบร้อยได้โบเรียบร้อยเออ เฮ้ยมันตรงนี้มันมันแคบไปเปล่า
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวจะไปมาต่อตรงนี้หน่อย ไอ้ยมาขุดตรง
ตัดไม้มัน
ตรงไหน
ข้างบนนี้หน่อย
ก็เร็วนะพี่มันไม่ได้ช้านะเนี่ย
ข้างบนพี่ เหรอ
ชึบเนี่ยอืมมันก็เหมือนขุดหิน
ไม่ต่างกันเหรอ หรือว่าสไปเป็นแบบเล
มันมันไม่
สอง
เวลน้อย
ได้
สาม หนึ่งสามอ่ะน้องสปายลองมาน้องมันน้องสปายลองตัดไม้สิช้านะ
มันจะขวางทางเดินเปล่า ไม่ช้าเหรอแต่เหมือนขุดหินเร็วกว่า
ช้าเท่ากัน
ไปไม่ได้
มันไม่ช้าหรอกพี่หนูกดช้าเฉย
ก็มันมีคนไม่ยอมตีหินน่ะ
ไปบ่ได้ตรงนี้
เอ้ยโบตีโบตีโบตีหินโบตีหินโบตีหินให้อ่ะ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 
โอเค ได้แล้วได้แล้ว
ๆกรมอุทยานมาทำร้ายหนู ทุกคนต้องปกป้องหนูเพราะหนูตัดไม้ทำลายป่า
เว้ยเขาพิทักษ์ช้างอยู่เอ้ยโทษโทษโทษ
น้องเราว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างกับคนพวกนี้
ทุกคนทำอะไรไม่ได้เลยนอกนอกจากอ่าเป็นต้องใช้โบสี่ในการอัพ
น่ากลัวมากเลยอะไม่กลัวด้วย
new entry
จอมเปลี่ยนเรื่อง
พี่เหรออ๋อโทษทีพี่กำลังอินเกมอยู่ครับ
โอ
สงสาร้นะโดนคนอื่นทำออกแล้วก็แบบโดน
ย
ได้เฉย โอเคภารกิจคืออย่าแดดใส่คนอื่น
อย่าแดดคืออะไรอ่ะ
โอ้โห
ห้ามชนคนอื่นห้ามโดนชนดังอ้าว
คือตอนนี้ก็เว้นระยะห่างก่อนนะทุกคน
ทุกคนพุ่งได้แต่ห้ามชนนะเป็นไปได้ก็อย่าอย่าอย่าแดดแล้วกันห้ามแดด
เนี่ย
อุ้ยมีอูฐด้วย แล้วหนูแดดอูฐได้ไหมอ่ะ
<laughs> พี่ชนคนนี้ได้ปะวะ
ไม่มันควรตีมันเอาหินเราไปเนี่ย
พี่โบพี่โบ
เคาะเลย
พี่โบเอาเลยพี่มันขโมยไม้หนูว่ะมันโยนทิ้งอ่ะไอ้เลว
เออเคาะหัวมัน
ไปไปไป อ่ะ
อย่าแดดนะห้ามทุนห้ามแดด
จบ ก็เลยหนูนึกว่าหน้าจอหนูเป็นปัญหา
เอ๊ะเอ เฮ้ยอูดไม่ค่อยมาเดินขวางทางเรา
ถ้าเปรียบโบเหมือนขวดเบียร์ก็คือโบคือโลโก้อะ
เฮ้ยเฮ้ยโบโบเฮ้ยอย่าลืมโบอย่าลืมโบเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ว่ะ เธออย่าเพิ่งวาง ไปสู้เขาเร็ว
อีกอันหนึ่ง ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
โอ้คุยเพลินเลยลืม
มันก็ไม่ได้อะมันไม่เอาได้นี่หว่าได้นึกว่าไม่
โดนแดชโดนแดชคืออะไรใครแดชใคร
<laughs>
แดชคือแบบมันพุ่งอะไรเงี้ย
แล้วแดชแดชบิ๊กแอดอะ
นั่นแดกนั่นแดก
ฮะ
น่าใช้เหมือนกันนะอันเนี้ย
เปลี่ยนไม้ให้เป็นหินเป็นหินไม่ให้ไม้
ให้มันใช้แทนมันเป็นเหมือนแบบแทนกันได้หมดเลยอะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีหินก็เอาไม้ไปใส่อย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าไม่มีไม้ก็เอาหินไปใส่ใช่
อย่าอย่าได้อันนี้ก็อันนี้ก็ได้อันนี้มันใช้แค่หนึ่งเอง
พี่โบ
นี่ครับ เอ้ย <laughs> กดยังไงอะ
เอาไปแล้วหนึ่งแล้วก็เหลืออีกสองเอาเดี๋ยวอันนี้เหรอ
มันต้องอัปเกรดอัปเกรดละอัปเกรดระเบิดปะล่ะ
อ๋อมันเต็มเจ็ดแล้วนี่หว่าเออโอเคระเบิดก็ได้
ได้ได้ได้
ระเบิดมันทำให้
จริงๆระเบิด ระเบิดมันก็มี
นี่นี่ไม่ใช่เครื่องดูดเหรอ
มีประโยชน์นะเว้ย
ใช่ใช่ใช่ทำให้มันไม่ต้องขุดถ้าเกิดอย่างไปไกลๆแล้วอ่ะก็ใช้ระเบิดก็ดีแต่ว่าระเบิดมันมันใช้เวลาในการคราฟนานนิดนึง
โอ้ยโอ้ย
นี่ไงด่านนี้แหละต้องใช้ระเบิด เดี๋ยวระเบิดไปเลยแล้วกันตรงไหนต้อง แคบๆเอ้ยขอไปแป๊บ เดี๋ยวเดินขอเดินสำรวจเดินสำรวจทางให้ก่อน
ไม้ ไม้อยู่ข้างบนไม้อยู่ข้างบนนะของหนูอ่ะ
หาหินขุดไม่ได้เลยเนี่ย
หนูทำ
ให้ห้ามตีสัตว์นะ
อ๋อ อดและอดระบายอารมณ์
หนูโอเคหนูโอเค
เฮ้ยน้องสปายมีเพนกวิน
มีเพนกวินอยู่ตัวหนึ่ง
พี่หนูเห็นโบ๊ทหนูเห็นโบ๊ทหนูเห็นโบ๊ทด้านล่างตรงสามหนึ่ง
ด้วย
เออใช่ใช่ใช่ไปยังไงวะน่ะ
ศูนย์ค่ะ
เฮ้ยน้องน้องน้องต้องมาตัดไม้ตรงนี้
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยเดินยากมากเลยเดินยากมากเลยพี่หนูเห็นสิ่งที่เราจะไอ้นี่แล้วก็คือเพนกวิน
กิน
หมาย
ห้ามฆ่าสัตว์
หมายถึงว่าเป้าหมายที่เราจะไม่ทำร้าย
อ๋อโอเคโอเค
พี่โบคะหนูเปิดทางเรียบร้อยเลย
เฮ้ยลืมลืมเติมน้ำลืมเติมน้
ไม่ไม่ไม่ โอ้
เฮ้ยไม่มีรางไม่มีรางขาดหินขาดหินอย่าง
ปวดอ่านภาษาไทย
ำเออเดี๋ยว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 ขอเวลาแป๊บ
ด่วน
หินอยู่ตรงนี้ค่ะหินด้านล่างหินด้านล่าง
เฮ้ยหาตัวเองไม่เจออ๋อเจอละ มันเดินยากอะลำบากการเดิน
เดี๋ยวหนูตัดไม้นี้เสร็จแล้วหนูไปช่วยตรงนั้น
ระวังนะระวังนะมีอุ๋งอุ๋งอยู่ระวังอย่าตีอุ๋งอุ๋งนะโบโบอย่าไปอุ๋งอุ๋งโบโบ
เรียบร้อยแล้ว อ๋อน้องอุ๋งว่าแล้ว
โบเกือบตีอุ๋งอุ๋งแล้ว
พี่โบอย่าไปตีอุ๋ง
ไงอุ๋งอุ๋งพี่ไม่ตีพี่รักษาเท่าชีวิตเลยเนี่ยโหแบบกลืนมากอะอะไรคือมึงตัวกลืนกับหินมาก
ต้องใส่ต้องเอาต้องใส่ต้องเออน้ำมันเริ่มต้องเติมบ่อยแล้ว
พี่แจ็คน้
โบเปิดทางให้หน่อยตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้สามช่อง
ล้อมหินแล้วกลายเป็นเอ้ยล้อมไม้แล้วกลายเป็นหิน ก็มีประโยชน์ดีนะ แบบสมมติว่าเราหยิบหินไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ใกล้ถึงความจริงแล้ว เดี๋ยวทำรางรอเลยเดี๋ยวมันจะเริ่มยากแล้วตอนนี้ สไปสไปพอแล้วสไปเอาเพื่อเพื่อช่วยมาใส่เลยโอ้ย ไอ้โดนอะไรวะ
อ่า
พี่โดนอะไรไม่รู้อ่ะพี่ตาย
มีตัวอะไรไม่รู้ลอย ที่ลอยโอ้ยไอ้นี่
พี่พี่พี่
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟ
ระเบิด
เฮ้ยพี่ตายเฉยเลย
ไหม้
ระเบิดใส่พี่แจ็คหรือเปล่า
เออ อยู่ดีก็ตุ้มเลยงงมาก
ระเบิดเหรอไอ้นี่เปล่าโดนโดนรถไฟนี่ไหม
รถไฟ
รถไฟเบียด
ปกติมันไม่น่าจะระเบิดตายเคมีโบสาม
อะไรเนี่ย
เราวากุลเต็มแล้ว ก็คือได้ตั้งแต่อัปเดตอย่างเดียว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อืมไม่ค่อยมีเดียอะไรดีเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้จะเริ่มยากกันทุกคนอ่าเดี๋ยวเดินเปิดทางแล้วกันมันจะยาก เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้เอ้ย
โกเลมโกเลมโกเลมต้องไปสู้มัน
ครั้งนี้คือครั้งนี้คือห้ามอะไรอ่ะ
ให้วางของให้ได้ยี่สิบชั้น เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยพี่มันทำลายแบบวงกว้างเลย
ไม่มีหินเลย
ไอตัวเนี้ย
ไม่มีหินก็เอาไม้ใส่ไปก่อน
เออ ต้องการหิน เอาระเบิดไประเบิดหินหินก็ได้นะ
ไอตัว เออก็ดีค่ะ
อยู่ข้างบนเห็นอยู่ข้างบน
โอเค ตรงนี้ระเบิดได้ปะวะไม่ได้หรอมั้ง เอ้ยไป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 
หนูว่าเมื่อกี้พี่แจ็คระเบิดตัวเอง
ไม่พี่ไม่ได้ถือ
อ่ะ
รถไฟมันไหม้พอดีแล้วพี่ไปอยู่ตรงที่มันไหม้มั้งแล้วก็เลยตาย
อ๋อ ไปเอาโบล
ไปเอาโบลด้วยครับ เดี๋ยววาง stack ให้ได้ยี่สิบอันเลย วางรางอ่ะ ทำไปด้วยเลย
ไม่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 ใช่รางอะ อะไรก็ได้เว้ย
เหรอโอเคเดี๋ยวกูวางไม้ก็ได้
ได้แค่เจ็ดจากยี่สิบเองเนี่ย
รางต่ออยู่
สิบหกสองสามสี่ เย้
โอเค
แต่ครั้งนี้ตีอุ๋งได้นี่นา
ใช่ตีได้ทุกทั้งหมดเลยโกเลมตายแล้วเหรอ
เอ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้
เอ่อน้ำไปไหนเอาโอเค ไม่มีมาเอ่อเอ่อหินอยู่ไหน
ดึกดื่นมืดค่ำ
ตีอุ๋งหน่อยครับ
พี่โบทำร้ายอู
เดี๋ยวโบตีพี่เต๋อเองเดี๋ยวโบตีพี่เต๋อเองนี่แน่
พี่โบทำร้ายอู
นี่พี่เต๋อโบตีพี่อยู่นะเห็นไหมเนี่ย รู้สึกเจ็บบ้างไหม
เห็นครับเห็นครับเจ็บเจ็บ เจ็บมาก
<laughs>
ซอยคอยแน่
<laughs> ทำระเบิดรอดีกว่าน่าจะยากอ่ะเราไป โอเคเราเสร็จแล้วใช่ไหม อุ้ย มือลั่น เดี๋ยวขอย้ายน้ำมา
ถ้าจริงๆเอาไอ้น้ำแท้งน้ำเข้าไปไว้แบบต้นๆเลยก็ได้ไหม
มันต้องอยู่ใกล้กับน้ำอ่ะ
เอออยู่ใกล้กับไอ้นี่เลยก็ได้
เต๋อเอาไอ้ไอ้หลังสุดอะมาหน้าสุด
น่าจะได้
โบว์เหลือสองเอางั้นเอานี้เนาะถ้างั้นดีไหม
มัน
ทำให้ระบบทุกอย่างดีขึ้น
วันนี้ดีกว่า
ไปละ
น้ำมันจะอยู่ได้นานกว่านี้แม่งแทงแท้งใหญ่ซะเปล่า
หลังสุดแล้วกันเนาะมันไม่ได้ต้องจำเป็น เฮ้ยตกใจเฮ้ยจะไปด่านลาวาแล้วอ่ะ ทุกคนตอนนี้คือยากคือความยาก แล้วถ้าเกิดเราตายเราเกิดไกลเลย
หนูเอาไม้ไม่ได้
เราน่าจะ save ก่อนนะ
อุ้ยมันเอียง
เนี่ย เนี่ยมาแล้ว
โลกเบี้ยวโลกเบี้ยว
ผมจะจับผิดใคร
ทุกคนโลกกำลังเบี้ยว
สปายนี้มันมีผีสิงด้วยนะ
มีสิบอ่ะฮะจริงเหรอ
มีผีสิงด้วยถ้าน้องโดนสิงน้องเนี่ยไอ้ผีอ่ะถ้าน้องโดนสิงน้องจะแบบ
มันจะทำอะไรหนูอ่ะ
ก็คือจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย <chuckles>
ต้องใช้ระเบิดวะ
ผี ผีคือไอ้หน้าขาวๆเนาะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้นั่นไม่ใช่อันนี้ยังไม่มายังไม่มา
โอเค อ๋ออ๋อบอกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ระเบิดตรงไหนตรงนี้กัน เออจะลดเวลาว่ะ สุดยอด
ไม่มีระเบิดไม้เหรอพี่ มันระเบิดไม้ได้ไหมอ่ะ
ระเบิดไม้ น่าจะได้น่าจะได้แต่พี่เห็นโบกำลังมาทางนั้น
เออ
โอ้ย
เนี่ยอย่างเกลียด
อ้า
เอ้ยโลกเบี้ยวโลกเบี้ยว
เลยอ่ะเนาะ โคตรมึนอ่ะ
อ่ะโอเค
อะไรวะเนี่ยหยิบอะไรวะเนี่ย
โอเค คุณตัดไม้หนูว่าคุณตัดไม้ไม่มุนเท่า
ด้านซ้ายนะทุกคนมาด้านซ้าย
เฮ้ย ทำไมจะหยิบแก้วแล้วไม่หยิบอะไรไม่รู้อะเอาได้แก้วแล้ว
เมื่อไหร่มันจะกลับไปทางเดิมแล้วพี่วะไอ้หอกหักอันนี้จะไปด้านไหนเนี่ยจะไปด้านนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
เอามาแล้ว
เฮ้ยมีน้ำตามน้ำก่อน เต๋อด่วนเต๋อ
หนูไปไม่ได้อ่ะหนูติด
เต๋อลงล่างดิเต๋อ
โบโบ
หนูตรงนี้หนูติด
ฮะ
พี่โบเปิดทางให้หนูหน่อยตรงนี้
นั่นนะลูก
มันจะติดอะดิตรงเนี้ย ถ้าถ้าไม่นี่อะ
รถไฟกำลัง
น้องน้องน้องมาเดินน้องเดินออกมาทางนี้ ติดว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ยังติดยังติดอยู่ค่ะ
โอเคเอ้ยไปไม่ได้ติด
อืม
ติดติดติดอะตรงเนี้ย
อ่าอ่าอ่าโอเค
ติดแล้วเรียบร้อยติด
นี่ตัวผีมาแล้วตัวผีมาแล้ว
ตรงไหน มันไม่มีมันไม่ติด
เฮ้ยอะไรวะใครตายเฮ้ยไฟไหม้ได้ไงอะไม่ไฟไหม้อะ
หนู หนู
ไม่มันมันเป็นมันเป็นระเบิดพี่มันเป็นระเบิดลาวาที่มันขึ้นมา
ลาวามันกระโดดมาใส่
น้ำอยู่ไหนอะ
เฮ้ยรางพัง
บอกน้ำ นะ
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ทำไมเราไม่เคยผ่านตรงนี้ไปได้เลยวะ
เออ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  โอ้
อ้าวอีกแล้ว
ไม่
อุ้ย
แล้วเราจะไปเริ่มด่านไหนเนี่ย
รอด ทะเลทราย
โอ้ยไกลเวอร์
ได้ระยะประมาณสามร้อยแปดสิบห้าไป
โอ้ my god
ระยะทางที่เราได้ทั้งหมดนะครับ